สวัสดีครับ อาร์ ที ดี Render หรือ Render ทรี ดี นะครับผมก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ เอาภาพแต่ละขนาดมาแสดงให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันขนาดไหนตั้งแต่ ภาพระดับ เอช ดี ธรรมดาระดับ Full เอช ดี หรือ Desktop ระดับ Print ระดับ Poster เนี่ย มาโชว์ให้ดูว่าภาพแต่ละขนาดเนี่ยมี detail และความแตกต่างกันยังไงนะครับก็เพื่อนๆก็ได้เห็นไปแล้วนะสำหรับรูปภาพว่า ยิ่งภาพใหญ่เนี่ย detail ของภาพความละเอียดของภาพมันจะยิ่งมากขึ้นเวลาเราซูมเข้าไปในตัวเนื้องานนะครับทีนี้พอหลังจากที่เราเห็นภาพมาแล้ว ต่อไปมาในเรื่องของตัววิดีโอหรือแอนิเมชันนะครับตัวภาพเราอาจจะลองเองก็ได้แต่ในตัวแอนิเมชันเนี่ยครับบางทีเนี่ย เครื่องบางคนถ้าสเปคไม่สูงเนี่ยมันก็อาจจะ ทำได้ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ซึ่งในโปรแกรม Lumion หรือ Lumion นะครับทุกเวอร์ชันนะการ render Animation มันจะมีอยู่ ห้า ระดับนะครับผม นะเดี๋ยวผมเข้าไปหน้า render นะครับหน้า Movie แล้วก็ที่ render สีเขียวนะครับ นะครับมันจะมีอยู่ ห้า ระดับ ระดับแรกคือระดับ small เป็นขนาดเล็กนะครับความละเอียดขนาดวิดีโอก็คือหกร้อยสี่สิบคูณสามร้อยหกสิบนะครับ ต่อไปเป็นขนาด เอช ดี นะครับก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับต่อไปเป็นขนาด Full เอช ดี นะครับ ก็เป็น Full เอช ดี ที่เราเห็นโดยทั่วไปนะครับ ระดับต่อไปเป็นระดับ สอง เค นะครับแล้วก็ระดับ สุดท้ายคือคมสุดเป็น Ultra เอช ดี หรือ โฟร์ เค นะครับในที่นี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะ render แค่ สี่ ขนาดนะครับ ตัว โฟร์ เค ขออนุญาตไม่ render นะครับเพราะว่า มัน ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากๆนะครับคลิปที่ผมจะ render นะครับ เป็นคลิปนี้นะครับซึ่งมีความยาวแค่ สิบ วิเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัว โฟร์ เค เนี่ยผมลองแล้วมันใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าเลย ประมาณ สิบ ชั่วโมง เก้า ชั่วโมงครับซึ่งมันค่อนข้างนานคือผมรอไม่ไหวผมก็เลยขออนุญาตไม่เอามาแล้วกันแต่ว่า จะให้เพื่อนๆเทียบกับระดับ โฟร์ เอ่อ ทู เค หรือระดับนะครับระดับ สอง เค แล้วกันนะครับว่า สอง เค เท่านี้ สี่ เค มันจะขนาดไหนนะครับถ้าเพื่อนๆที่มีการ์ดจอที่ระดับที่แรงกว่านี้นะครับ มากกว่าผมขึ้นไปเนี่ยก็ น่าจะช่วยร่นระยะเวลามาได้พอสมควรนะผมใช้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะ ใครมี สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่า โฟร์ เค น่าจะเอาอยู่ในในใน ในถ้าเกิดเป็น ในคลิปเนี้ยถ้าเป็น สิบสาม วิเนี่ยมันก็น่าเท่าที่ผมคิดน่าจะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงก็ยังถือว่ารับได้นะครับ โอเค อ่าผมได้ทำการ render ไว้แล้วนะครับ ระดับในการ render ผมก็คือ อ่า quality ผมเอาเป็น สี่ ดาว แล้วก็ frame rate ผมเอาเป็นที่ ยี่สิบห้า เฟรมนะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาทำให้ดูว่า frame rate แต่ละ แต่ละเฟรมมันแตกต่างกันยังไงนะครับผม ก็มี frame rate นะครับ ผมเลือกเป็นที่ ยี่สิบห้า ก็เป็นระดับต่ำสุด แล้วก็เป็นระดับที่ ทั่วไปครับ เวลาเราดูหนังดูภาพยนตร์ดู ต่างๆในโซเชียลมีเดียหรือในโทรทัศน์ต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็น ยี่สิบห้า เฟรมหมดเลยนะครับผม ก็เป็นระดับทั่วไปปกตินะครับ แล้วก็ render ก็ตาม ด้านล่างเลยครับ สี่ ตัวล่างนะครับ ก็เป็น ตามที่โปรแกรมให้มานะครับ ผมจะบอกระยะเวลาคร่าวๆที่ผมจำได้นะครับ ระดับ small นี่ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ อ่า สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ระดับ เอช ดี ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะครับ ระดับ Full เอช ดี ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ระดับ สอง เค ประมาณ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงครับ ประมาณนี้นะครับ สอง ชั่วโมงกว่าๆเกือบสามครับ นะครับ ก็แล้วก็ โฟร์ เค มันอยู่ที่ประมาณ เก้า ชั่วโมงถึงถึง สิบ ชั่วโมงประมาณนี้นะครับ ก็ ระยะเวลาขึ้นอยู่กับการ์ดจอของเราด้วยนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันใน ในส่วนของตัว output ออกมาหรือผลที่ render ออกมานะครับ ผมจะให้ดูว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปที่ระดับแรกระดับ small นะครับ หกร้อยสี่สิบคูณสามร้อยหกสิบ นะครับ จะเปิดให้ดูนะนี่ครับ อันนี้เป็นขนาด small ครับ ก็คือขนาดนี้มันเป็นขนาดเล็กสุดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่แนะนำเลย ไม่ว่าจะส่ง draft หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่แนะนำให้ ให้ให้ให้เอาไปทำงานจริง เพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะครับ มันทำงานจริงไม่ได้นะครับ ภาพแตกน้อยเยอะนะครับ เราอาจจะ อ่าลอง render test ได้นะครับ แบบว่า test ดูแสงดูอะไร เพราะว่า Lumion เนี่ย เวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะ เราต้องคอย render test ดูแสงดูการสะท้อนอะไรเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยก็น่าจะพอ render ดูได้คร่าวๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่เห็น detail อะไรเลยนะครับ เนี่ย ค่อนข้างแตกนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ นะ ต่อไปเป็นระดับ เอช ดี นะครับ ระดับ เอช ดี ระดับนี้ก็เป็นระดับที่ดีขึ้นมาหน่อยก็อยู่ใน กลางๆนะครับ ค่อนไปทางแย่สักนิดนึงนะครับ มาดูกันนะ นี่ครับ ก็ detail ก็ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะครับ ก็ บางส่วนก็ยังยังแตกๆระยิบระยับอยู่ในส่วนช่วงไกลๆ หรือ ในส่วนที่มันมี detail ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นตัวพื้นหญ้าเนี่ยมันจะ นะครับ มันจะไม่ค่อยเห็น detail นะ มันจะดูแบบ เบลอๆมัวๆนิดนึง แล้วก็ในส่วนของพวกต้นไม้ไกลๆ แล้วก็ detail ที่มันอยู่ไกลๆ มันจะเก็บได้ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ขนาดนี้ก็ เหมาะ ก็ถามว่าขนาดนี้เอาไปใช้งานได้ไหม ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ใน ในส่วนของงานที่ อาจจะเป็นแค่งาน present นะครับ ที่ไม่ได้เอาขึ้นจอใหญ่มากนะครับ เป็นอาจจะเป็นแค่จอมือถือ หรือจะเป็น ad Facebook ปกติ อย่างนี้ก็พอ พอ พอได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อไปเป็นระดับ Full เอช ดี นะครับ ระดับนี้น่าจะเป็นระดับที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า เอาไปใช้งานจริงได้ เพราะว่าเป็น ความละเอียดระดับพื้นฐานของสากลของ ทุกทุกมีเดียอยู่แล้วที่เขาจะต้องมี Full เอช ดี เป็นพื้นฐานนะครับ มาครับ นี่ตัวนี้ก็ภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ ค่อนข้างคมเก็บ detail ได้ดีพอสมควร ตัวหญ้าด้านหน้าไม่ดูเป็น noise มากนะครับเนี่ยดูพลิ้วไหวนะครับ แต่ก็ถ้าถ้าเราถ้าเราเพ่งดีๆมันก็ยังยัง ยังมีความเบลอมัวอยู่นะครับ แต่แต่ก็ถ้า มององค์รวมมันก็ไม่ได้แย่นะครับ ส่วน ส่วนอื่นๆนะครับ ระยะไกลๆก็ยังถือว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ไม่ไม่ได้แย่นะครับผมนี่ครับไม่ได้แย่ องค์รวมถือว่าโอเคนะครับ ถึงแม้ไกลๆนู่นจะดู ไอ้นี่หน่อยนะครับ ดู ดูไม่ค่อยคมนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเป็นระดับ สอง เค เป็นระดับสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งซึ่ง สี่ เค ผมไม่ได้ render มา แต่ก็ให้ดู สอง เค แล้วกันนะครับ นี่คือระดับ สอง เค นะครับ เห็นถึงความแตกต่างชัดเจนนะ เปิดคลิปมาภาพคมกว่า Full เอช ดี เยอะนะครับ แล้วก็คมกว่าระดับที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเห็นเนี่ยคือคมมากนะครับ ตั้งแต่ ไกลสุดนะครับ ลูกหูลูกตา สุดลูกหูลูกตา ตัวต้นไม้เนี่ยคมไม่มี noise ไม่มีเบลอ ไม่มีมัว ตัวหญ้าก็คมนะครับ เห็นการพลิ้วไหวที่ชัดเจนนะครับ ดู นะครับ เห็นไหมฮะนี่ครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ smooth นะถ้า frame rate สูงมากกว่านี้ก็จะยิ่ง smooth มากขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นะครับ ซึ่งเราดูในแบบนี้แล้วเราก็ไป ดูว่าถ้าเป็น สี่ เค นะครับ ถ้าเป็น สี่ เค นะครับ ภาพมันจะคมชัดแบบชัดมากๆทุกจุดเลยนะครับ มันจะ มันจะไม่มีไม่มีการแบบเบลอมัวเล็กๆน้อยๆอย่าง อันนี้ก็มีเล็กน้อยนะครับเนี่ย แต่พวกหญ้าพวกนี้ด้านหน้า แต่ถ้าเป็น สี่ เค มันจะชัดมากๆ แล้วก็จะคม เราจะเห็นหญ้าเป็นเส้นๆ เป็นต้นๆเลยนะครับ มันจะคมกว่านี้เยอะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นถึงความแตกต่างของตัววิดีโอแอนิเมชันนะครับ ว่า ว่าแต่ละขนาดมัน แตกต่างกันยังไงนะครับผมก็ ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ขนาดที่แนะนำที่เอาไปทำงานคือ Full เอช ดี นะครับ เป็นอย่างอย่างต่ำอย่างน้อยนะครับ Full เอช ดี ทำงานได้นะครับ ทำงานได้ส่งงานได้คุณภาพงานโดยรวมโอเค แต่ถ้าใครต้องการที่ มีความละเอียดมากขึ้นก็ไประดับ สอง เค ถ้าต้องการที่แบบให้ภาพคมกริบทางภาพ ก็ สี่ เค แต่ก็ต้องแลกมาด้วยระยะเวลาที่นานมากขึ้นนะครับผม ตัว small ผมไม่แนะนำเลยนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ ตัว HD อาจจะ render ได้แบบเป็น draft แรกให้ลูกค้าดูว่าโอเคงานเราออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัว HD ก็ได้ได้ในส่วนของ draft นะครับ แต่ว่าในถ้าเป็น Final ตัว HD ไม่ได้นะครับ พองานเราเอาไปลงในแพลตฟอร์มอื่นๆใน media อื่นๆ เช่น Facebook YouTube หรือเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันจะแตกนะครับ แล้วก็มันจะไม่ค่อยดีอ่าแล้วก็เวลาเรา render เนี่ยอย่าลืมนึกถึงว่าเราต้องอัดเราอาจจะเอาวิดีโอเนี้ยไป edit ต่อนะครับ ถ้าเรา render ในไฟล์ที่มันอย่าง HD หรือ Small ไฟล์มันไม่ค่อยดีมันแตกนะ พอเราเอาไปในในโปรแกรมอื่นในการตัดต่อ edit เนี่ย มันจะยิ่งทั้งการเกรดสี การ edit อะไรต่างๆเนี่ยมันจะ drop ลงมาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำเป็น Full HD หรือ สอง เค นะครับสองระดับนี้คือเป็นมาตรฐาน Full HD นี่มาตรฐานนะ ถ้าอยากให้งานสุดงานสวยกว่านี้งานคมก็ไป สอง เค นะครับผม ส่วน สี่ เค นี้เอาไว้สำหรับแบบคนที่มีเครื่องแรงๆนะครับ เครื่องสุดๆ แล้วก็อยากได้งานที่คมแบบคมๆเลยอะครับ ไปไปได้เลยนะครับ นะครับ ก็เป็นเท่านี้นะครับ ก็การทำแอนิเมชันก็อย่าลืมนอกจากตัวความละเอียดวิดีโอแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเรื่องของ output quality เรื่องดาวนะครับ ถ้าเกิดว่ายิ่งดาวเยอะนะครับ ตัวภาพก็จะยิ่งยิ่งคมนะครับ ถ้าเกิดแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยเรื่องของระยะเวลาในการ render นะครับผมแนะนำขั้นต่ำแค่ สาม ดาวนะครับ ต่ำกว่านี้ไม่ได้นะครับ ให้พยายามรักษาให้อยู่ที่ สาม ดาวถึง สี่ ดาวก็พอนะครับ ส่วน frame rate นะครับ หรือ เอฟ พี เอส นะครับ ก็แนะนำอยู่ที่ ยี่สิบห้า เฟรมก็พอนะครับ มันจะช่วยร่นระยะเวลาในการ render ได้เยอะ แล้วก็งานที่ออกมาก็อย่างที่เห็นนะครับ ที่เราเห็นกันไปนะครับ ยี่สิบห้า เฟรมก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ เป็นระดับปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เครื่องแรงอยากให้ภาพลื่นๆ ก็ยกระดับ frame rate ตัวเองขึ้นไปได้ครับ ไม่เสียหายนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ หากมีข้อสงสัยอะไรสอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือ inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ